ครูคะอันนี้
ชัดมาก
อันนี้ของพี่ป .หก ใช่ปะคะ
ของพี่เรานี่แหละ เรียนพร้อมกันไปเลยลูกเรียนพร้อมเป็นไปเลยเพราะว่าพี่ป .หก เขาจะเนื้อหาเยอะกว่าเพราะนั้นพี่ป .ห้า ก็เรียนพร้อมไปเลยอ่ะเตรียมความพร้อมใครตอบได้ยกมือ แมปึ๊บ ใครตอบคะ
แม่
อ้าวใคร
แม่กอกา
แม่กอกาเป็นคำตอบที่ผิด
แม่กอ เฮ้ยเร็วดู
เร็ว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  เอาเร็วเร็วเร็ว
หนูค่ะ หนูหนูค่ะหนูค่ะ
อะไรนะคะ
หนูค่ะ
แม่ปลาปลาช่อน
ไก่แก่แม่ปลาช่อน
อะไรนะ
ไก่แก่แม่ปลาช่อน
ไก่แก่แม่ปลาช่อนเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ โอเคพี่แบนเฉลย อ่าต่อไป ไปเร็ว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 คิดแล้วคิดแล้วคิดอีก
แบบ
ขี้เกียจสลัง
ยาว
ยาว
ยาวค่ะ
เดี๋ยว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 ยกมือด้วยยกมือด้วยเดี๋ยวแป๊บนึงเอาสัญญาณมาสัญลักษณ์มา มาเร็ว ใครตอบใครตอบยกมือเร็ว
ขี้เกียจ
เร็ว
ขี้เกียจสั่งล้างยา
แล้วทำไมทำไมทำไมตัวเองคุณครูหน่อยให้พี่สุภการพี่สุภการยกมือพี่สุภการเร็ว
ขี้เกียจสันหลังยาวค่ะ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องต้องยกมือด้วยสิลูกใช้สัญลักษณ์ให้เป็นถูกไหมนะคะ อ้าว อ้าวต่อไป ไปใครยกมือก่อนล่ะพี่แพนกับพี่
หนูหนูยกก่อนหนูยก
<laughs> พี่แพนยกก่อนใช่ไหมอ่าพี่แพนตอบค่ะ พี่แพนตอบค่ะ
เขียนเสือให้วัวกลัวค่ะ
เขียนเสือให้วัวกลัว ใครว่าถูกไหม ถูกไหมลูก ไม่ถูกออนบอกไม่ถูกเหรอจริงเหรอ ออนใส่หัวดุกดิกดุกดิก ออนว่าคำว่าอะไร ออนคำว่าอะไรลูก เกาหัวอีก <laughs> อ้าวมาดูเฉลย ปึ้ง ตึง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  ตักตักตักติ๊กติ๊กตักตักติ๊กตักตักติ๊กตักตักปึ้ง ถูกต้องโอเคพี่แพนได้สองคะแนนเอาต่อไปจ้า เดี๋ยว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 ให้น้องอันนี้ด้วยปึ๊บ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 น้องคิดตามด้วยแล้วน้องคิดตามด้วยอ่าใครใครยกมือก่อนแพงกับสุภการใครยกมือก่อนเมื่อกี้คุณหน่อยไม่ได้ดูใครก่อน
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้ อ่ะชิงโฉบชิงโฉบชิงโฉบ
ให้ซิน ให้ซินก็ได้ให้ซินก็ได้ให้ซินก็ได้
อ่ะ ซินให้ซินโอ้โหแมนมากเลยพี่ซินตอบ พี่ซินตอบว่า
งงเป็น แตกค่ะ
งงเป็นไก่ตาแตกเปาล่ะเปาตอบว่าไง
คะ
เปาตอบว่าไงเปายกมือ
งงเป็นไก่ตาแตก
อ่าเหมือนกันพี่แพงเหมือนกันไหมคะ เหมือนกันไหมลูก
เหมือนกันค่ะ
โอเค
เหมือนกัน
อ่าโอเค โอเค
พวกหนูจะยกมือตลอด
อ้าว อ้าว ต่อไป
ตัง
ตักบาตรอย่าถามพระ ตักบาตร
โอ๊ยห้าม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 สิ
ครูคะ
อ้าว
อ้าวจะยกมือเหรอ
อ้าว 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 ตกลงใครใครยกใครยก
ครูหนูยกก่อนนะ
อ่าหนูยกก่อน อ่าหนูก่อนอ้าวหนูก่อนอ่าได้ค่ะ ตอบว่า
ตักบาตร อย่าตักบาตรอย่าถามพระ
อ่าถูกต้องค่ะ
ไม่ใช่เนนเหรอ
พระค่ะลูกพระนะคะพระเดินธุดงค์นี่อุ้มบาตรด้วยสะพายบาตรด้วยนะคะอ่า เฉลย โอเค ข้อที่หกครับ
ผม
ผม ผมเชิญครับผม
ทำนาบนหลังคนฮะ
ทำนาบนหลังคน เฉลยค่ะเดี๋ยวเฉลยก่อนมือ เอาเฮ้ย
เปิดมาอยู่อัด
ดูนะ
อยู่
พอหอมปากหอมคอ
บอกครูขอ ขออะไรวะ
อ้าว นะคะให้คะแนนตัวเองอ่ะเจ็ดแล้วเจ็ดแล้ว เจ็ดแล้วใครตอบได้
หนู ยกก่อนหนูยกก่อนหนูยกก่อน
ฮะ
ไอ้เปาอะยกค้างเปายกค้างอ่ะพี่แพนยกก่อนอ่ะพี่แพนมา พี่แพนตอบ
ครูหนูปิดไม่ได้
ปลาหมอตายเพราะปากค่ะ
อ้าวลองเข้าไปคลิกดีๆลองเข้าไปคลิกดีๆปลาหมอตายเพราะปลา
ปลาหมอตายเพราะปาก
มีใครตอบอีกไหมคะ
ขออะไร ครูคะ
คะว่า
ครูคะ
ว่า
ขอคาร์ดโค้ดหน่อยค่ะ
พาร์ทพาร์ทโค้ด
พาสโค้ด
ตองมันขอ
ตองขอค่ะ
ตองขอรหัสอ่ะ
แล้วคุณหน่อยส่งเข้าไปแล้ว
ขอรหัสอะค่ะ
คุณหน่อยส่งให้ให้ให้ไลน์ส่วนตัวของตองแล้วว่าลูก ตองไม่เห็นเหรอ ตองเข้าไม่ได้เหรอ
แป๊บนึงค่ะ
ส่งให้ทั้งสองอันแล้วอ่ะ แล้วตองมันก็บอกค่าอยู่นะ เออ แล้วทำไมล่ะ
ส่งให้ตองใช่ไหม
ใช่ ส่งให้ของตองอะ
อุ้ยกูส่งลิงก์มาเลยกูลืมเข้าเปล่า เฮ้ย ลืมเข้า
ปะหมอ ลูกค้าแป๊บหนึ่งนะคะ
ตองมันให้ลองถามตองซิว่ามันอัปเดตใหม่หรือเปล่าลูกของตองอ่ะ
ใช่ครูวันนี้เขาให้อัปเดตของหนูมันอัปเดตหนูอัปเดตไปตอนเช้า
ลองดูอัปเดตใหม่ซิ เดี๋ยว
ต่อให้คอยฟังความก็คือ
อ่ะ โอเค ตกลง คำว่าอะไรคะลูก คำว่า
ปลาหมอตายเพราะปากค่ะ
ปลาหมอตายเพราะปาก ต้องกี่คำแล้ว อ่า ข้อที่แปด
หนูยกก่อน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 หนูยกหนู
อ่ะพี่มา พี่มา ใจยกก่อน ยกก่อน
ยกมา
ยกก่อน
อ่ะ
ทำไรอ่ะ
เอางี้ ชิงฉุบชิงฉุบชิงฉุบใครกับใคร ไอ้สามคนใช่ไหม
ไอ้มอนให้มอนให้มอนให้มอนไปเลย
ไอมอนอ่
เอาไหม
ให้มอน
าเอามอนตอบมา
ไปเลยให้มอน
มอนตอบมา
ปิ้งยาไอ้ยปิ้งปลาไปชดแมว
ปลาประชดแมวพี่แพนถูกไหม ถูกไหมลูก ปิ้งปลาประชดแมวถูกไหมถูกใช่ไหม
ถูกค่ะ ถูกค่ะ
แล้วเจ้า เจ้าซินหายไปไหนเฮ้ยไอ้จ้าเอ๋ไปไหนเนี่ย เย่ตองมาแล้ว มันเป็นยังไงลูกตกลงตองมันใช่ไหมลูกตองเขาให้อัปเดตใหม่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ถูกไหมเออ
ใช่
นั่นน่ะมันเป็นแบบเนี้ย
อันนี้หนูเล่นใน
คุณครูก็
อันนี้หนูอันนี้ในคอม ยังไม่ได้อัปเดตในโทรศัพท์
อ๋อ นะ เออ คือบางทีหลายคนน่ะเราส่งไปคุณครูส่งไปให้แล้วเขาก็จะบอกเมื่อวานน้องของน้องน้องนี่ด้วย น้องอะไรนะน้องน้องปลายน้องปลายก็บอกว่าเข้าไม่ได้อ่าพอเอาเข้าจริงๆคือมันพอเขาส่งรูปแคปหน้าจอมาก็คือเขาให้อัปเดตใหม่ อืม อ่าดูต่อแล้ว
อยากอยากไอ้นี่จังหวัดจังเลยอ่ะ <laughs> ชื่อจังหวัดอ่ะ
อ้าวอ้าวมาข้อที่เก้าข้อที่เก้า
โอ้ง่ายจัง
หนู
เก้า อะไรลูก
คืองงๆอยู่แบบ
หนูตกถังข้าวสาร
มา เออแม่ไม่มีใครช่วยครูตอบเลย อ้าว ต่อไป
อ๋อ โอเค
อ่ะสุดท้ายแล้ว
เอ้ย
อ้าวใครตอบได้ ใครตอบได้มีไหม
ลางเนื้อชอบ ลางยา
อ้าว ตอบไหมตอบไหมมีใครตอบไหมคะลูก มีใครตอบไหมเอ่ย ใครตอบไหมอ้าว ทิติวัฒน์ตอบมาว่า
เงียบกริบ
เร็วใครตอบได้ใครตอบได้ใครตอบได้
เงียบกริบ ลางเนื้อชอบลางลางยาเหรอ
ครูคะ
ใช่ไหม
ได้ใครใครตอบใครตอบเมื่อกี้
ฟัง ครูคะต้องขอตอบดิ
อ้าว ว่า
ลางเนื้อชอบล้างยา
ลาง ลางเห็นไหมรออางอลาง
ลางลางลาง
อ่านะคะลางเนื้อชอบลางยานะคะคำตอบก็คือลางเนื้อชอบลางยานะจ๊ะ
ลาง
อ่าอันนี้ไปจบ ตรงนี้ก่อน อ่ะอ่ะเฉลยให้ก่อน ใช่ค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันให้
ว้าว
ไปกับพ่อ
การบ้าน อ่าแล้วคุณออกไงอ่ะ
อืม
ของหนูทำไมของหนูหายไปไหน
แล้ว คุณออกก่อน
อ๋อ
ปึ๊บ อ่าโอเค อันนี้พอหอมปากหอมคอนะลูกเนาะนะคะอันนี้ก็คือสุภาษิตคำพังเพยที่เราต้องเรียนกันเนาะนะคะอ่ะมาลงมา อ่ามานะคะอุ้ยวันนี้น่ารักค่ะสิบสามคนนะ น่ารักมากอ้าวคราวนี้มาเข้าในบทเรียนเรานะคะในบทเรียนเรานะคะอันนี้ของป เอาคุณครูให้ของปห้าปหกนะ นะจ๊ะของพี่ปหกนะคะเพราะว่า คุณครูดูเนื้อหาแล้วพอคุณครูดูเนื้อหาแล้วปรากฏว่าอืม เนื้อหาของพี่ปหกน่าจะน่าจะเยอะกว่า นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็สามารถทำไมคะลูก เราก็สามารถมีความรู้มากกว่านะคะอันนี้คือหน่วยที่สิบสองส่วนปห้าจะอยู่ที่หน่วยที่เก้านะคะหน่วยที่เก้าซึ่งวันนี้หลังจากที่หนูเรียนกับคุณครูเสร็จเรียบร้อยแล้วให้หนูกลับไปทำการบ้านพี่ปห้าจะทำการบ้านหน้าสี่สิบสี่ถึงหน้าสี่สิบเจ็ดนะจ๊ะ ส่วนพี่ปหกจะทำการบ้านหน้าหกสิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบสอง แล้วถ้าเกิดว่า ยังไม่เข้าใจหรืออยากจะเรียนซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะสัปดาห์หน้าเราก็มาเรียนของพี่ปห้ากันนะจ๊ะตรงนี้นะอ่ะ
หน้าสี่สิบ สี่สิบสี่ถึงสี่สิบเจ็ดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะของปห้าจ้ะปหก
บ้านเหรอ
หกสิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบสอง นะคะอ่ะคราวนี้มาดูลูก มาดูนะคะลูกนะคะเห็นไหมคะลูกอันนี้เนื้อหาของพี่ปหกเขาจะมีเริ่มต้นด้วยนะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยอ่าน อ่านและให้วิเคราะห์ตรงนี้ นะคะตรงนี้คือคนประพันธ์นะคะณฤพรลุจิเลศนะคะเป็นผู้ประพันธ์ซึ่งถ้าเกิดเราตีข้อความตรงนี้ได้นะคะเราจะรู้ว่าอันไหนคือสำนวนไทยอันไหนคือคำพังเพยอันไหนคือสุภาษิต นะคะลูกนะคะ อ่ะช่วยกันอ่านพร้อมๆกันดังๆลูกเชิญค่ะ เร็ว หนึ่งสองสาม
นักเรียน
ไม่ใช่
บททดสอบ
พร้อมหนึ่งสองสาม
สำนวน
จำนวน
นานแท้แต่โบราณ
ไทยให้
อืม
ถ้อยคำ
ถ้อยคำ
เตือนใจ ไม่หลงผิด
อ่อน
คำพังเพยกล่าวเปรียบเปยให้ข้อคิด สุภาษิตสอนวิถีดีงาม หวานเป็นลม ขมเป็นยา หมาหยอกไก่
ไว้
รู้ รู้ไว้
ไม่ใช่
ใช่ ใส่ บ่าแหกแบกหาม พลอย
คน
พลอยฟ้า พลอยฝน คน
คนล้ม
ล้ม
อย่าข้าม
อย่า อย่าข้าม ต่อความ
ต่อ
ยาว
ความ
ความยืด ความยืด ไม่ควรทำ
คุณ
จากตรงนี้ลูกนะคะ
ประพันธ์โดย
จากตรงนี้นะ จากตรงนี้นักเรียนดูนะคะ เขาจะเขียนโดยใช้ โอ้จะหมดเวลาแล้วลูก เอานี้มาได้ไง เอา อ่ะนะคะลูกเขาจะ อ่าบอกความหมายเป็นคำกรที่บอกความหมายเกี่ยวกับคำสำนวนไทยคำพังเพยและสุภาษิตซึ่งจะเป็นสีสีตรงเนี้ยเขาจะบ่งบอกอยู่แล้วว่าอันไหนเป็นพวกเดียวกันสีฟ้าหนึ่งพวกเห็นไหมคะสีชมพูอีกหนึ่งพวกและสีเขียวอีกหนึ่งพวกคราวนี้สำนวนไทย เป็นไงคะคำว่าสำนวนไทยลักษณะของสำนวนไทยก็จะเป็นคำที่มีมาตั้งแต่โบราณ ใช้ ใช้เตือนใจไม่ให้หลงผิด นะคะเตือนใจไม่ให้หลงผิดนะคะ แล้วคำพังเพย นะคะจะสังเกตว่าถ้าจะเป็นคำพังเพยได้ลักษณะของคำจะเป็นคำลักษณะของการเปรียบเปรยแล้วก็ให้ข้อคิด อ่านะคะถ้าอันไหนมีการเปรียบเปรยนะคะเปรียบเปรยอันนั้นแหละคือคำพังเพย อ่ะต่อไปสุภาษิตจะเป็นการสอนการดำรงชีวิตที่ดีที่งาม ไหมคะอ่ะลองนึกดูคราวนี้ตรงนี้ นะคะตรงนี้นะคะเราผ่านไปไปดูต่อไปนะคะเห็นไหมคะลูก สีฟ้ามาแล้วหวานเป็นลมขมเป็นยา นะเป็นคำพังเพยซึ่งเมื่อกี้นี้เขาบอกอยู่แล้วว่าทำไมคะ คำพังเพย เป็นคำเปรียบเทียบ อ่าเห็นไหมคะต่อไป ต่อไปดูต่อ อ่านะคะ
สมหนด
สำนวน สำนวนสำนวนสำนวน เป็นไงคะลูก สำนวนเป็นไงจากตรงนี้เขาบอกว่าเป็นคำที่คนไทยใช้มาตั้งแต่โบราณแล้วเอาไว้เตือนใจอย่าหลงผิด อ่าเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ไม่ไป นะคะเพราะฉะนั้นเขาก็ ยกตัวอย่างก็คือรู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหาม อันนี้หมายถึงว่าทำไมคะลูก ความรู้อะศึกษาไว้เถอะมันไม่ได้หนัก นะคะเพราะนั้นต้องศึกษาไว้ให้มากมันไม่ได้หนักหนาสาหัสไม่เหมือนเราแบกสิ่งของไว้นะคะคนล้มอย่าข้าม คนไหนที่ทำไมคะลูกเขา อ่า อะไรอ่ะประสบความล้มเหลว นะคะอย่าไปซ้ำเติมเขา อย่าไปข้ามเขา นะคะอย่าไปว่ากล่าวตักอย่าไปว่ากล่าวหรือเยาะเย้ยถักถางเขา นะคะเพราะนั้นอันนี้คือสำนวน นะคะสำนวนทำให้เราทำไมใช้ในชีวิตประจำวัน อ่านะคะใช้เป็นสิ่งที่ดียึดถือเป็นสิ่งที่ดีด้วยนะคะอ่ะ ต่อไป มาดูเห็นไหมมาดูเมื่อกี้นี้ปึ๊บนะ สำนวนคืออะไรถ้อยคำที่กล่าวสืบต่อกันมาช้านานเป็นถ้อยคำสั้นๆ ที่เรียบเรียงอย่างคมคายมีความหมาย นะคะไม่ตรงถ้อยคำ มีความหมายลึกซึ้งกินใจ เชิงเปรียบเทียบ มีไม่มีหลักฐานแสดงว่าสำนวนเป็นคำกล่าวของผู้ใด แล้วก็มีมาตั้งแต่สมัยไหน เพราะนั้นมีมาตั้งแต่โบราณมาเลยไม่รู้เลยว่ามันมีมาตอนไหนนะคะตรงนี้นะอ้าวอย่างเช่นทำไมคะลูกกระต่ายขาเดียว เนี่ยยืนกรานไม่ยอมรับ นะคะความหมายของเขาแล้วก็อะไรนะขึ้น ขึ้นต้นไม้สุดยอดหมายถึงขึ้นถึงตำแหน่งที่สูงสุดแล้ว เห็นไหมเคยได้ยินบ้างหรือเปล่า นะคะ อ่ะงูกินหางอันนี้หมายถึงว่าทำไมคะลูกโยงเกี่ยวกันอย่างเช่นมีคนทำความผิดครูก็เรียกมาสืบสวนนะคะม่อนม่อนคุณครูรู้ว่าม่อนทำความผิดเนี้ยม่อนก็สืบต่อไปให้ฟิล์มม่อนก็สืบต่อไป ฟิล์มก็บอกว่าไม่ใช่เขาคนเดียวนะมีมีน้องคุณด้วยนะที่มาร่วมทำความผิดตรงนี้อ่ะคุณก็ต่อไปอีกว่ามีป๋อด้วยนะอะไรเงี้ยอันนี้ก็คืองูกินหาง นะคะตรงนี้นะ
ไม่มีที่สิ้นสุด
ใช่สืบสาวราวเรื่องต่อกันไปนะคะอันนี้คือตัวอย่างสำนวนนะคะความบาป นะมีคำนิดเดียวนะคะความบาปทำไมคะลูกประกาศไม่ยอมรับ ไม่ให้เข้าสมาคมด้วย อย่างเช่นอ่าในห้องในห้องในห้อง ในห้องเรามีเด็กที่ไม่ดีเงี้ย นะคะ เหมือนห้องห้องเราเมื่อก่อนเนาะห้องครูหน่อยเมื่อก่อน มีเด็กคนนึงไม่ชอบมาโรงเรียนทุกคนก็บอกว่าทำไมคะ ไม่ยอมมาโรงเรียนใช่ไหมเราไม่เราไม่ยุ่งกับเธอนะเธอไม่มาสิเธอไปได้เลยเราจะเลี้ยงหมูกระทะกันแล้วนะถ้าเธอไม่มาโรงเรียนเนี้ย จำได้ใช่ไหมพี่ป .หก เนาะใช่ไหมนะคะอันนี้คือสำนวนละนะคะกบในกะลาครอบทำไมคะลูก มีความรู้ แล้วก็คิดว่าเรานี่โอ้โห รู้มากเหลือเกิน นะคะรู้แค่นิดเดียวแต่มีความรู้มีความคิดว่าเรารู้มากเหลือเกินคือแค่อยู่ในกะลาของเราแค่นั้นนะคะแต่จริงๆแล้วพอเปิดกะลาโอ้มันไม่ใช่นะโลกมันกว้างกว่านี้เยอะเลยนะมันมีความรู้อีกเยอะแยะเลยนะคะตรงนี้ใครได้ยินทำไมคะลูกทนุถนอมอย่างดีเลยนะคะครูหน่อยมีลูกหนึ่งคนครูหน่อยเลี้ยงอย่างกับ ไข่ในหินก็คือไข่มันบอบบางแต่เอาหินมาปกป้องไว้เห็นไหมคะลูกเนาะอันนี้คือเลี้ยงอย่างดีทนุถนอมอย่างดีเลยลูกนะคะ ตัดหางปล่อยวัดทำไมคะลูก ไม่ชอบไม่ดีไม่เอา เลวมากก็ไม่ตัดก็ไม่ต้องเอามาเข้าพวกด้วยตัดไปเลยทิ้งไปเลยนะคะอันนี้มันมาจาก ในสมัยโบราณเนี่ยนะคะเวลาที่ ไก่เขาบอกว่ามีไก่ตัวหนึ่งชอบไปอยู่ที่วัด เขาก็เลยเจ้าของไก่อ่ะก็เลยกลัวจำไก่ตัวเองไม่ได้ก็เลยจับไก่เนี่ยมาตัดหาง นะนะคะเห็นไหมคะก็เลยจะได้เป็นสัญลักษณ์ว่าเออไอไก่ตัวนี้นะ นะ ให้มันอยู่ในวัดแล้วนะคะไม่เอาธุระกับมันแล้วนะคะอ่ะ อันนี้ต่อไป อันนี้ มาดู คำพังเพยนะคะคำพังเพยก็คือถ้อยคำที่กล่าวสืบต่อกันมาอย่างช้านานแล้วนะคะเป็นสำเวลาเช่นเดียวกับสำนวน อ่าส่วนมากแล้วเราจะใช้ร่วมกันหมดเลยสำนวนสุภาษิตคำพังเพยแต่จริงๆแล้วความหมายมันแตกต่างกันนะคะนะคะสำนวนก็คือความหมายอีกอย่างหนึ่งคำพังเพยอีกอย่างหนึ่งนะคะ สุภาษิตก็อีกอย่างหนึ่งตรงนี้เมื่อเราเรียนจบบทนี้แล้วเราต้องแยกแยะให้ได้นะคะว่าอันไหนคือสำนวนอันไหนคือสุภาษิตอันไหนคือคำพังเพยนะคะอันนี้นะคะอ่ะคราวนี้ถ้าเกิดว่าเราจะรู้รู้มากน้อยแค่ไหนเราก็ต้องทำไมคะลูก เราก็ต้องใช้มันบ่อยๆแล้วก็เห็นตัวอย่างมันด้วยอ้าวคราวนี้มาดูตัวอย่างคำพังเพยลูกเห็นไหมคะทำนาบนหลังคนเป็นไงคะลูกหาประโยชน์จากผู้อื่น นะเห็นไหมคะโดยการขูดเลือดเนี่ยทำนาบนหลังคนเป็นคำพังเพยนะคะคำพังเพยต่อไปได้ดีขี่แพะไล่นะคะเห็นไหมคะโอ้ยมีแพะแล้วฉันสบายแล้วจากเมื่อก่อนยังช่วยเหลือกันอยู่เลยทำไมคะลูกไม่เอาเพื่อนและซ้ำเติมเพื่อนและเพื่อนลำบากฉันขี่แพะไล่เลยนะคะเพียงทำไปแล้วฉันไม่ยอมรับเพื่อนเลยนะคะต่อไปสีซอให้ควายฟังเห็นไหมคะลูก พูดสั่งสอนอะไรแนะนำคนโง่ไปมักจะไม่ได้ผลเสียเวลาเปล่าๆก็คือพูดไปงั้นแหละ ไอ้คนฟังมันไม่ฟังไม่เอาไปใช้เพราะนั้นก็เรียกว่าสีซอให้ควายฟัง นะอย่าทำนะ อ้าวต่อไปเห็นไหมคะ กว่าถั่วจะสุกงาก็ไม่ทำไมคะลูกทำอะไรไม่ทันการนะคะทำไปแล้วนะคะได้อย่างหนึ่งแล้วเสียอีกอย่างหนึ่งวานอนได้แก้วเป็นไงคะผู้ที่ไม่รู้คุณค่าของสิ่งของ นะคะ ได้แกงเทน้ำพริก หมายถึงได้ใหม่แล้วลืมเก่า นะคะ ต่อไปไปดูสุภาษิตนะคะสุภาษิตคืออะไรสุภาษิตคือถ้อยคำ นะคะถ้อยคำที่ดีงามเป็นคำสอนหรือเป็นหลักความจริงให้ข้อคิดบอกแนวทางในการปฏิบัติสิ่งดีงามเพื่อเป็นมงคลในชีวิตอันนี้คือ ทำไมคะสุภาษิตนะจ๊ะสุภาษิตนะจ๊ะอ้าวไปดูตัวอย่างสุภาษิตลูกนะคะ ไหมคะซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานเห็นไหมคะเป็นไงคะ ถ้าเกิดว่าเรามีความซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยเราเนี่ย จะอยู่ได้นานเลยนะคะไม่หมดสักทีแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ซื่อสัตย์เราคดโกงคนอื่นเขาแป๊บเดียว